ประวัติของเทศบาลตำบลตะขบ การจัดตั้งเทศบาลตำบลตะขบ ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้มีการยกฐานะท้องถิ่นบางส่วนของตำบลตะขบ ตำบลลำนางแก้ว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จัดตั้งเป็นสุขาภิบาล โดยมีชื่อว่าสุขาภิบาลตะขบ ตามพระราชบัญญัติกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งร้อยสิบ ตอน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้มีการเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยสิบหก ตอนที่ เก้า ก ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันได้รับการจัดชั้นเป็นเทศบาลขนาดเล็ก สภาพโดยทั่วไป สำนักงานเทศบาลตำบลตะขบ ปัจจุบันตั้งอยู่บนที่ราชพัสดุของโรงเรียนชุมชนบ้านตะขบ ตั้งอยู่ที่บ้านตะขบ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นสำนักงานชั่วคราว อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอปักธงชัย ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ สิบสองจุดหกศูนย์ ตารางกิโลเมตร มีตำบลและหมู่บ้านในเขตเทศบาลที่มีหน้าที่บางส่วนอยู่ในเขตเทศบาลจำนวน สาม ตำบล หก หมู่บ้าน ดังนี้ หนึ่ง ตำบลตะขบ มี สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านตะขบ หมู่ที่ เก้า บ้านบุหัวช้าง หมู่ที่ สิบเจ็ด บ้านหนองรังกา สอง ตำบลบ่อปลาทอง มี สอง หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ สี่ บ้านท่าเยี่ยม และหมู่ที่ หก บ้านกลาง สาม ตำบลลำนางแก้ว มี หนึ่ง หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ แปด บ้านวังตะเคียน มีประชากรรวมทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด คน แยกเป็นชาย สองพันหกร้อยห้าสิบห้า คน หญิง สองพันเจ็ดร้อยสาม คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หลังคาเรือน ทิศเหนือติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลตะขบ ทิศใต้ติดต่อกับเทศบาลลำนางแก้ว ทิศตะวันออกติดต่อกับเทศบาลตำบลบ่อปลาทอง ทิศตะวันตกติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลตะขบ สภาพเศรษฐกิจอาชีพส่วนใหญ่ของประชากรในเทศบาลตำบลตะขบมีอาชีพในภาคเกษตรกรรม ได้แก่การทำนา ทำไร่ ทำสวน ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญคือ ข้าว อาชีพนอกเหนือจากภาคเกษตรกรรม ได้แก่การค้าขาย รับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม และรับราชการ หน่วยธุรกิจในเขตเทศบาลตำบลตะขบประกอบด้วย ปั๊มน้ำมันและปั๊มน้ำมันหลอด มีจำนวน เจ็ด แห่ง ร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตมีจำนวน หนึ่ง แห่ง โรงงานอุตสาหกรรมมีจำนวน สอง แห่ง ตลาดสดไม่มีโครงสร้างจำนวน สอง แห่ง ตู้ เอ ที เอ็ม จำนวน หนึ่ง แห่ง ด้านสภาพสังคม เทศบาลตำบลตะขบมีสถาบันศึกษา สถาบันและองค์กรทางศาสนา และการสาธารณสุข โดยมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สอง แห่ง โรงเรียนอนุบาลจำนวน หนึ่ง แห่ง โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน สี่ แห่ง โรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่ง แห่ง วัดและสำนักสงฆ์จำนวน ห้า แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน หนึ่ง แห่ง ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขเอกชนจำนวน หนึ่ง แห่ง สายตรวจประจำตำบลจำนวน หนึ่ง แห่ง ประปาเทศบาลจำนวน หนึ่ง แห่ง ในด้านโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคม การโทรคมนาคม และการไฟฟ้า เทศบาลตำบลตะขบมีถนนลาดยาง และถนนคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน สามสิบ สาย ถนนลูกรังจำนวน ยี่สิบเก้า สาย สะพานคอนกรีตจำนวน แปด แห่ง และโทรศัพท์สาธารณะจำนวน แปด ตู้ ในด้านแหล่งน้ำ เทศบาลตำบลตะขบมีฝายจำนวน สอง แห่ง มีบ่อโยกจำนวน หนึ่ง แห่ง มีสระน้ำสาธารณประโยชน์จำนวน สาม แห่ง และมีอ่างเก็บน้ำจำนวน หนึ่ง แห่ง และด้านแหล่งท่องเที่ยว เทศบาลตำบลตะขบมีแหล่งท่องเที่ยว สอง แห่งด้วยกัน ได้แก่ อ่างเก็บน้ำลำสำลาย และบริษัทจิมทอมสัน และที่กล่าวมาข้างต้นนี้คือประวัติโดยสังเขป สภาพทั่วไปและสภาพเศรษฐกิจของเทศบาลตำบลตะขบ ซึ่งนับเป็นเทศบาลที่มีความพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลตำบลตะขบ และนับเป็นเทศบาลที่มีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งที่จะยกฐานะจากเทศบาลขนาดเล็กไปสู่เทศบาลขนาดกลาง เพื่อปฏิบัติภารกิจของเทศบาลให้พี่น้องประชาชนได้มีความสุขต่อไป